ตอนนี้กำลังจะเดินไปกินข้าวเช้า อยู่กับคุณแม่ครับ ที่โรงแรมเชอราตัน อิ่มนะครับ ตอนนี้เดินทางกลับ
กลับอะไรคะ
ที่พัก
ห้อง
ดู
ฮัลโหลฮัลโหล
เห็นหน้าวะ
ปามี่ค่ะนี่ปามี่ป้ามีป้ามี
<laughs> ปั๊มแม่
โบฮีเมียนแท้
โบฮีเมียน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะปามี่
โรงแรมเชอราตัน
ที่จังหวัดอะไรคะ ที่อะไรที่เชอราตันอะไร
ชะอำ
หัวหินได้เหมือนกัน
นี่นะหัดไว้
วอล์กวอล์ก
หัดเป็นยูทูบเบอร์ไว้
วอล์ก ทางนี้จะเลี้ยวไปทางไหน
โอ้บรรยากาศดีงาม
เห็นไหมบอกแล้วที่เนี่ยสบายสบาย
ยังมีสระว่ายน้ำอยู่รอบโรงแรม สะดวกดีครับ เปิดประตูมากระโดดลงน้ำได้เลย ในที่พักเราอยู่ติดทะเลนะเดินมาจากที่กินข้าวไกลพอสมควร แล้วก็ตรงริมชายหาดก็จะมีสระว่ายน้ำอยู่ติดกับชายหาดด้วยเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เวลาประมาณ 9 โมงกว่า โอ้สวยบรรยากาศดี คนน้อยๆ เราจะเดินกลับที่พักครับ
หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อไปที่ห้างสรรพสินค้าบลูพอร์ตหัวหินนะครับ ซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ที่อยู่กลางเมืองหัวหิน แต่ช่วงนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะนะฮะ ค่อนข้างเงียบๆ แล้วก็ ใช้เวลาอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่ง นะฮะ ก่อนจะถึงมื้อเย็น แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปทานอาหารมื้อเย็นที่ร้านโกหมาก ซึ่งก็เป็นร้านอาหารทะเลชื่อดังนะครับในหัวหิน อาหารอร่อยมากครับ ก็สรุปแล้วเราก็จบทริปของหัวหินที่ร้านอาหารโกหมากนะครับ สวัสดีครับ